ผัวแก่ได้เมียสาว ชายชราผู้โชกโชน ผ่านร้อน ผ่านหนาว นับหลายสิบปี ใจเหี่ยวเฉา เดียวดาย รอคอยใครสักคนมาเติมเต็มชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตาก็พาเธอมา หญิงสาวแสนสวย เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มสดใส ด้วยความต่างของวัย ช่างดูเป็นอุปสรรค แต่หัวใจของพวกเขากลับตรงกัน เขาอบอุ่น อ่อนโยน เติมเต็มความขาดหาย เธอสดใสร่าเริง มอบความหวังและพลังใจ ความรักของพวกเขา เบ่งบาน ละลายทุกโศก เสียงนินทา คำเสียดสี ไม่เคยหวั่นไหว พวกเขาจับมือกันแน่น มุ่งหน้าสู่จุดหมาย พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า รักแท้นั้นไม่มีวันสิ้นสุด กาลเวลาผันผ่าน ชายชราเริ่มร่วงโรย ร่างกายไม่แข็งแรง ความทรงจำเลื่อมเลือนราง แต่หญิงสาวยังคงอยู่เคียงข้าง ดูแลเขาด้วยความรัก อดทนและไม่เคยท้อแท้ ชายชราซาบซึ้งใจในรักแท้ของเธอ แม้ร่างกายจะทรุดโทรม แต่ใจยังเปี่ยมสุข เขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ ร่วมกับเธออย่างมีความสุขและจากโลกนี้ไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เรื่องราวที่กำลังจะเล่านี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผัวแก่ที่ได้เมียสาว เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังรับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา อันเงียบสงบ มีชายชราคนหนึ่งนามว่าลุงหนวด ชีวิตของเขาราวกับหนังสือเก่าๆ เต็มไปด้วยเรื่องราวและรอยย่นแห่งกาลเวลา ภรรยาที่เคยเคียงข้าง สิ้นลมไปเมื่อหลายปีก่อน ทิ้งเพียงความทรงจำอันล้ำค่า และความเหงาที่โอบล้อม เมื่อภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ได้เสียชีวิตและจากไป ทิ้งให้ลุงหนวดกับลูกๆอยู่เพียงลำพัง ตั้งแต่ที่ภรรยาจากไป ชายชราอย่างลุงหนวดก็ไม่คิดจะแต่งงานใหม่ แต่แล้ววันหนึ่ง ชายหนุ่มในหมู่บ้านใกล้เคียงกันก็ได้พาเฟื่อง หญิงสาววัยแรกรุ่น ผู้มาจากเมืองไกล มาอาศัยอยู่กับครอบครัวของลุงหนวด เฟื่องเป็นดั่งดอกไม้ป่าที่เบ่งบาน สะดุดตาผู้คนด้วยความงามบริสุทธิ์ ทำให้ลุงหนวด รู้สึกดึงดูดอย่างประหลาดต่อหญิงสาว รอยยิ้มของเธอราวกับแสงตะวันยามเช้า ที่ปลุกเร้าชีวิตชีวาให้กับหัวใจที่เหี่ยวเฉาของเขาได้ชุ่มชื่นขึ้นมาอีกครั้ง จากที่ไม่คิดจะมีรักและมีเมียใหม่ บัดนี้ชายชราเขากลับรู้สึกถึงความต้องการเฟื่อง เด็กสาวมาอยู่เคียงข้าง จนทั้งสองคนนั้นได้เริ่มคบหาดูใจกัน จนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนา ลุงหนวดแอบช่วยเฟื่อง ในยามที่เธอทุกข์ยาก เขาช่วยเหลือเธอ มอบความอบอุ่น ความห่วงใยที่เธอโหยหา เฟื่องเองก็รู้สึกผูกพันกับชายชราผู้ใจดีคนนี้ เขาดูแลเธอราวกับลูกสาว มอบความรู้และประสบการณ์ชีวิตอันล้ำค่า อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้ไม่อาจปิดบัง สายตาผู้คนได้นาน กระแสซุบซิบเริ่มก่อตัวขึ้น เฟื่องถูกครอบครัวกีดกัน เพราะลูกสาวของลุงหนวดนั้นกลัวว่าเฟื่องจะมาหลอกเอาเงินและเอาสมบัติจากพ่อของพวกเขา และอีกอย่างชาวบ้านต่างมองด้วยสายตาติเตียน ลุงหนวดกับเฟื่องต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนัก แต่รักแท้ไม่อาจยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ลุงหนวดจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับครอบครัวของเฟื่อง และพูดคุยกับลูกๆทุกคนพร้อมกับอธิบายถึงความบริสุทธิ์ใจ และความรักที่เขานั้นมีต่อเธอ น้ำตาแห่งความจริงใจไหลรินออกมาจากดวงตาของชายชรา สะท้อนให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ ครอบครัวของเฟื่องเริ่มคลายกังวล มองเห็นความจริงใจของชายชรา จนในที่สุด รักแท้ก็เอาชนะอุปสรรคทุกอย่าง เมื่อทุกคนเข้าใจลุงหนวดและตัดสินใจให้ลุงหนวดนั้นแต่งงานกับเฟื่อง ทั้งสองจึงได้แต่งงานกัน ทั้งสองใช้ชีวิตคู่ของพวกเขาที่เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่น แม้จะเป็นรักต่างวัยและต่างกันมาก แต่หัวใจของพวกเขาเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียว ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข ถึงแม้อายุและร่างกายจะต่างวัย แต่หัวใจของพวกเขาทั้งสองนั้นก็เติมเต็มให้กันและกันเสมอ ไม่มีส่วนไหนที่ขาดหายไปเลย เรื่องราวของลุงหนวดกับเฟื่องกลายเป็นตำนานเล่าขานถึงพลังรัก รักแท้ที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นกาลเวลา หรือคำครหาใดๆ ก็ไม่อาจพรากความรักของพวกเขาจากกันได้เลย